ขอโทษฮะ
Shake, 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 shake up Nescafe. Nescafe, extra shake. Shake, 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 shake up Nescafe. Nescafe, extra shake. ชุ่มชื่นเย็นฉ่ำกับ Nescafe Extra Shake มามาสนุกให้ชุ่มชื่นเย็นฉ่ำด้วย Nescafe Extra Shake มามาสนุกให้ชุ่มชื่นหัวใจ ด้วย Nescafe Extra Shake เรามาสนุกให้ชุ่มชื่นใจ เรามาสนุกให้ชุ่มชื่นเย็นใจ ด้วย Nescafe Extra Shake เรามาสนุกให้ชุ่มชื่นเย็นใจ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมาทำ NESCAFESHAKE นะครับ นี่เลย แล้วก็จะใส่น้ำร้อนประมาณเท่านะครับหกสิบมิลนะฮะ นะประมาณเท่านี้นะ ใส่เนสกาแฟเลยครับนะฮะหนึ่งช้อน นี่ Coffee-mate สาม ช้อน นะ Coffee-mate นี่นะ น้ำตาลครับ สามช้อน อ่าคนให้เข้ากัน นี่ฮะ อ่าพอคนเข้ากันเสร็จแล้วเนี่ยฮะใส่น้ำแข็งครึ่งถ้วยหรือครึ่งแก้วนะฮะ เฮ้ย อ่า ไม่เป็นไร หล่นไม่เป็นไร จะได้ครึ่งถ้วยอ่านี่ จากนั้นนี่ต้องเขย่านะฮะ เพื่อให้มีฟอง รสชาติเนี่ยจะอร่อยนะเราไปทดสอบมานะฮะนี่ จริงๆ ฝาเนี่ยต้องปิดให้แน่นนะ อ่านี่ ผู้ชมจะได้เกิดฟองเป็นแบบนี้นะครับผู้ชมนี่เลย นะฮะ อ่ะโอเค อ่ะมาขออนุญาตปรับหน่อยอ่ะประมาณนี้แล้วกัน
เหมาะกับหน้าร้อนบ้านเราเพราะว่าเขาไม่อมเหงื่อด้วยและเห็นยืดๆแบบนี้ก็คืนตัวเหมือนเดิม
นี่ อืม นี่นะโอเคนี่เปิดฝาตรงนี้ครับ
ได้ยืด
จะมีรูนะให้ดื่มนี่ หยอดไปแล้วก็
ปรับสามระดับอย่างที่เราได้เห็นนั่นก็คือจะทำให้อกชิดขึ้นมาด้วยแล้วเป็นลูกไม้ใส่แบบว่าสวยๆเลย
อืม อร่อยจะเห็นนี่ฮะ จะเป็นฟองตรงเนี้ย ขยะปั๊บมันจะมีฟองไอ้ตรงเนี้ยโอ้โห
ไม่โป๊ไม่โป๊ หรือว่าจะใส่แบบไขว้แบบไหนได้หมดเลยที่สำคัญ push up อย่างที่เราเคยใช้สมัยก่อนนะมันอม
มันเป็นกาแฟเชคของต้นตำรับนะต้นตำรับนี่ เคยออกโฆษณานะความอร่อยแบบกาแฟเย็นต้อง Nescafe Extra Shake แต่นี่เป็น Red Cup Shake นะฮะ
ทรงสวยนะคะทรงสวยด้วยหลายคนบอกว่าชุดชั้นในแบบนี้ใส่แล้วมันทรง สวยเหรอเมื่อก่อนต้องใส่เหล็กดังๆซึ่งก็เหล็กก็ไม่ไหว
อืม อร่อย
อันนี้ก็
หลายคนถามว่าเอากระบอก shake เนี่ยมาจากไหนขโมยหรือเปล่า
ใส่เสื้อผ้าก็
ใน Lazada เนี่ยมันมีของเหลือ ในกา Nescafe Shake ที่มันวางไว้ตามจุดต่างๆนะที่มันมีโปรเนี่ย มันเหลือก็เลยมาเป็นขายของนะ
ไอ้ลูกไม้บางคนบอกว่าเอ๊ะลูกไม้แล้วมันจะคันไหมอ่าลูกไม้นิ่มมากอย่างที่
ตัวละ
น้องจะเห็นเป็น
ชิ้นละยี่สิบห้าบาทเอง
เกรดเอมากๆ
นะฮะ
แล้วที่สำคัญคือผู้ใหญ่ชอบตรงไหนผู้ใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นเสื้อชั้นในสมัยก่อน ใส่ตะขอข้างหลัง
เนี่ยฮะ
ไม่
ในทุกเพศทุกวัยนะเนี่ย
แต่ว่าอันนี้สามารถใส่จากด้านล่างขึ้นมาได้ ได้
อืม
ได้แล้วกลับมากระชับให้เราได้อีกจริงแล้วเราก็เก็บเนื้อจากตรง
นะฮะ
ขึ้นมาได้
ที่บ้านใคร <laughs> มีเนสกาแฟคอฟฟี่เมทมีน้ำตาลเนี่ย น้ำตาลที่เป็นน้ำตาลทรายนะอร่อยแล้วมันเข้มข้นนะเพราะว่า ตอนเขย่าต้องสังเกตให้ดีว่าถ้ามันมีฟองแสดงว่ามันเกิดแล้วเขย่ามันเกิดฟองแล้วนะเพราะความอร่อยของ NESCAFE Shake เนี่ยฮะ ก็น่าไปลองน่าไปซื้อนะฮะ
เอส แอล หรือเปล่านะคะก็โทรถามก็ได้เลยเหมือนกัน
อืม
กระชับทุกคำ
แต่ถ้าเป็นกระบอก shake เนี่ยมีสองสีฝาเนี่ยมีทั้งสีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยก็สี แดงนะครับซื้อได้ที่เอ่อลาซาด้ามีขายเพราะว่าเป็นตอนไปค้นหาว่าเป็นกระบอก NESCAFE Shake เนี่ยอ่าหรือก็บอกบอกเป็น NESCAFE Shake ก็จะเจอเนี่ยครับ เนี่ย ข้างนอกไม่มีขายนะแต่ถ้าข้างในแต่ถ้าในลาซาด้ามีขายนะครับ
แต่วันนี้สองตัวนะคะจาก
ลองไปซื้อกันดูอร่อยจริงๆนะครับนี่คือเมนู NESCAFE Shake สวัสดีครับ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้